ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้คำว่าเสียงกับคำว่าย่าวนะครับ อ่ามาพี่ปิงจดเอาไว้ให้ เสียงกับย่าวนะฮะแปลว่า คิดอยากจะอ่านี่เลยคิด อยาก จะนะฮะหรือจะแปลว่าจะก็ได้หรือจะแปลว่า ต้องการก็ได้นะนี่คือสิ่งที่เราพอแปลเป็นภาษาไทยเราจะเคยได้ยินกันอย่างนี้บ่อยมากเลยนะฮะคิดอยากจะหรือว่าต้องการนั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะฮะมาดูตัวอย่างนะครับการใช้งานและจุดสังเกตครับ我想学中文อ่า我想学中文นี่คือนะครับแปลว่าฉันเนาะอยากจะนะอ่าจุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะ想学想学นะคำว่า想เหมือนกันเลยนะฮะทำหน้าที่เป็น adverb นะครับแล้วก็วิธีการใช้คือต้องมี verb อยู่ด้านท้าย